เอาละหลวงพ่อให้พรนะ ตั้งใจเนี่ยแม่หลวงพ่อคนลาวแท้ๆเรา
หลวงหลวงพ่อคือแม่เนาะ
เหมือนไหม
เหมือน เหมือนแม่เลย
โอ้คนลาวผมต้องเหมือนลาวเลย เอาละพ่อยูทูบนะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโตปนรโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพเพติโย วิวัจจันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
รัตนา
ตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาโทคโรคปยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตตวาอเนกา อันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสติปะขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภ คังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาส สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
อุกาสวันตานิพันเตสัพพังอัปปราตังธรรมทะเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญังไมหังกาตาปัง สาธุ สาธุอนุโมทามิ
เอาเก้าอี้